เอาได้เอาได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดู
วันหลังผมไม่ให้ไปเคาะเอง
อ่าผมได้
อะไรเนี่ยเจ๊ส่งลูกว่าไปอยากชิมบอกว่ามากินสิ
อ่าเห็ด สามชนิดจากน้าเหล็กไปพา น้าเล็กนะครับ พาลุยสวน เดี๋ยวผมจะมาทำแกงเลียงให้ท่านผู้ชมได้ทานให้ได้ชมกันว่ามันทำได้ไหม แล้วทำแล้วรสชาติจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวลองชมกันนะครับผม อ่าตอนนี้เราทำพริกแกง อ่าแกงเลียงนะครับ มีใส่อะไรบ้างครับผม ใส่
ใส่พริกไทย
พริกไทย กุ้งแห้ง
ใส่กุ้งแห้งแล้วก็
และพริกขี้หนู สวน
กะปินิดหน่อย
กะปินิดหน่อยครับผม แค่นี้ใช่ไหมครับ
แค่นี้ค่ะ
ครับผม อ่าตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะครับ ก็มีบวบกับน้ำเต้า แล้วก็ฟักทองครับ สามอย่างเราลงไปก่อน เคี่ยวสักพักหนึ่งครับผม เคี่ยวพอน้ำเดือดสักพักหนึ่งเรา ถึงจะมาใส่ ผักที่สุกง่ายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดือดเราจะเคี่ยวให้ฟักทองนะครับ เราดูว่าฟักทองจิ้มว่าฟักทองสุกยัง ฟักทองสุก น้ำเต้า น้ำเต้าสุก อืมน้ำเต้าสุกแล้วฟักทองสุกแล้วครับฟักทองนี้จะเป็นที่ตัวที่สุกยาก เราก็จะมาใส่เครื่อง ของมันลงไปก็มีเห็ดมี ยอด โหระใบโหระพาตำลึงแล้วก็ ยอด ยอดฟักทองฮะ ใบแมงลักนะครับ ไม่ใช่โหระพานะครับใบแมงลัก กลิ่นมาเลยครับ แล้วก็ชิมรสชาติผมใส่ ผงปรุงรสไปหน่อยหนึ่งนะครับ อูมูมิอูมูมิ นิดหนึ่งนะครับ โอ้โหเห็ดน้ำหมาก เห็ดผึ้งเห็ดเผาะ มีครบทุกเห็ดเลย จากนาเล็กนะครับวันนี้เราไปเยี่ยมนาเล็กเห็ดเผาะแล้วก็ผ่าครึ่งโอ้โหวันนี้ดอกใหญ่ครับ สุดยอดอูมามิอูมามิเดี๋ยวเรา ขอชิมน้ำดูหน่อย ใช้ได้มีรสหวาน จากพวกผักต่างๆออกมาด้วยนะครับ เมนูนี้ เป็นเราชอบกินนะครับเพราะมันไม่มี พวก น้ำมันอะไรมายุ่งเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชิมกันที่โต๊ะเลยครับผม ครับวันนี้ เห็ดจากน้าเล็กนะครับผม วันนี้ผมมาทำแกงเลียงเป็นอาหาร พื้นบ้าน ก็น่าจะรู้จักกันทุกภาคนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ บางภาคก็เรียกแกงลาวแกงอะไร อ่าก็ประกอบไปด้วยน้ำเต้า ฟักทอง อ่าบวบ ยอด ตำลึงยอดฟักทองแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ อ่า ใบแมงลักนะครับ แล้วก็เด็ดเลยก็คือเห็ดจากน้าเล็กนะครับกฤษณัย นะครับ ช่องกฤษณัยนะครับที่วันนี้ไม่ได้มาแต่ให้เรามาทำเมนูคิดเมนูเด็ด เห็ด อ่านี้เราก็ได้มามีเห็ด ตัวนี้เห็ด อ่า ผึ้งครับตัวนี้เห็ดน้ำหมาก ตัวนี้ เห็ดเผาะครับ สามเห็ดด้วยกัน คือ วันนี้สีสันหน้าตาหน้าดูดีเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติ ดูผมลองชิมชิมน้ำดูก่อนนะครับ น้ำวันนี้เข้มข้นอร่อยมาก แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตชิมเห็ด แล้วก็มันจะเข้ากันได้ไหมแล้วเข้าแล้วกินแล้วเป็นยังไง เห็ดกรอบ ลื่น แล้วก็รสชาติดีครับ แล้วก็หอมมากหอมมากสีสันหน้าตา หน้าตาน่ารับประทานครับ เดี๋ยวชิมเผื่อน้าเล็กด้วยนะครับผม อร่อยอร่อยจริงๆครับ ลองทำดูนะครับ ตามสูตรที่ว่าไว้เลยนะครับ พริกแกงก็ ใส่พริกขี้หนู แล้วก็ พริกไทย แล้วก็ใส่กะปินิดหนึ่งกุ้งแห้งนะครับ แล้วก็ไปปรุงก็มีพอในน้ำพอไปเพิ่มน้ำแล้วก็ กะปินะครับที่สำคัญใส่กะปิตะหัวแม่โป้มือนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ ใส่ผงปรุงรส นะครับในน้ำแล้วที่เหลือก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วมีความหวานความอะไรก็จากผักจากอะไรหลายๆอย่างจากเห็ด ขอขอบคุณน้าเล็กด้วยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำอะไรนี่ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับอยากให้เราทำอะไรก็บอกมานะครับผมขอบคุณมากครับ